มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบคยืนยันชัดเจนประกาศล็อกดาวน์หรือไม่ 21 กุมภาพันธ์ 65 ที่ทำเนียบรัฐบาลแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ของโควิด -19 ชี้แจงกรณีมีคำถามว่าการประชุมศบคชุดใหญ่ วันพุธที่จะถึงนี้จะมีการประกาศล็อกดาวน์หรือว่ายกเลิก Test and Go ในการเดินทางเข้าประเทศหรือไม่ เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงสูงขึ้น ผู้ช่วยศบคชี้แจงนะคะว่าในที่ประชุมศบคชุดเล็กนั้น ซึ่งมีหลายหน่วยงานร่วมประชุมแจ้งข้อมูล ยังไม่มีการพูดถึงความจำเป็นในการล็อกดาวน์จึงต้องเน้นย้ำว่าศบคชุดใหญ่นั้น ซึ่งจะมีทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม แต่ว่าอย่างไรก็ดีการพิจารณาคงไม่ได้ประเมินเฉพาะยอดจำนวนผู้ไม่รอด ผู้ป่วยหนักหรือว่ายอดผู้ติดเท่านั้น แต่ยังคงต้องพิจารณาอย่างรอบด้านทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยในส่วนของความกังวลของประชาชน บางครั้งอาจเกิดจากการรับฟังข้อมูล ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลจากนักวิชาการ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะทำให้เกิดความตกใจได้ว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์นั้น ทางผู้ช่วยศบคยืนยันนะคะว่า ขณะนี้ยังไม่มีทิศทางหรือว่าแนวโน้มที่จะประกาศล็อกดาวน์จึงได้ขอความร่วมมือนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญ เวลาที่ให้ความเห็นขอให้ระบุอย่างชัดเจนด้วยว่า เป็นเพียงความเห็นส่วนตัว เพราะว่าจะทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการมีความกังวล ในส่วนของ Test and Go ตั้งแต่ 1-20 กุมภาพันธ์ 65 มีคนเดินทางเข้ามา 137,090 ราย มีรายงานเป็นผู้ติด 3,495 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 2.55% ซึ่งก็คือใน100 คนจะมีติดไม่ถึง 3 คน โดยในกลุ่มที่เดินทางเข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคม และกุมภาพันธ์ 326,283 ราย อัตราการติดยังคงอยู่ ในระดับเดียวกันเท่านั้น ซึ่งยังถือว่าระบบสาธารณสุขและมาตรการที่ทางสาธารณสุขใช้ยังรองรับได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ